วันที่สิบห้าสิงหาคมที่จะถึงนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านพระครู พระมหาบุญเล่าให้พระโบเฮียวฟังว่า ในวันนั้นบรรดาศิษยานุศิษย์ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาและเคารพนับถือในท่านพระครูจะแสดงมุทิตาจิตด้วยการทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรตลอดจนแม่ชี และเลี้ยงอาหารผู้ที่มาปฏิบัติกรรมฐานณวัดป่ามะม่วง พระโบเฮียวกำลังกังวลว่าท่านจะถวายสิ่งใดแด่พระอุปัชฌาย์เพื่อเป็นของขวัญวันเกิด จึงขอคำแนะนำจากพระมหาบุญซึ่งบังเอิญมาแวะเยี่ยม ผมเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องของขวัญวันเกิดพระ แล้วเรื่องอย่างนี้ก็ไม่มีระบุไว้ในคัมภีร์เสียด้วย เลยไม่รู้จะให้คำแนะนำแก่คุณว่าอย่างไร ผู้อาวุโสกว่าพูดออกตัว แล้วทุกปีที่ผ่านผ่านมาหลวงพี่ถวายอะไรเป็นของขวัญวันเกิดท่านครับ ภิกษุวัยยี่สิบหกถาม ผมไม่ได้ถวายเป็นการส่วนตัว หากถวายในนามพระทั้งวัด พระมหาบุญตอบไม่ตรงประเด็นนัก คือผมอยากทราบว่าหลวงพี่ถวายอะไรมากกว่าที่จะอยากทราบว่าหลวงพี่ถวายในนามของใครนะครับ ผู้อ่อนวัยกว่าท้วงอย่างสุภาพ แล้วคุณคิดว่าพวกผมถวายอะไรท่านล่ะ อย่าให้ผมคิดเลยครับ เพราะผมมักจะคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา คนบวชได้เก้าเดือนว่า ก็หัดคิดให้เหมือนสิคุณ หัดบ่อยๆ อีกหน่อยก็เก่งไปเอง คงจะไม่หัดหรอกครับ เพราะใจจริงแล้ว ผมก็ไม่อยากจะเหมือนชาวบ้านเขา ก็เป็นพระนี่ครับ จะให้เหมือนชาวบ้านได้ยังไง ภิกษุเชื้อสายยวนว่า งั้นมาถามผมทำไม พระมหาบุญชักถิว ผมอยากรู้น่ะสิครับ เพราะหากผมรู้ว่าคนอื่นๆเขาถวายอะไร ผมจะได้ไม่ถวายซ้ำกับเขา อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยคุณ อย่าไปคิดว่าจะไปซ้ำกับคนอื่นหรือไม่ สิ่งที่คุณควรจะคิดก็คือ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าหลวงพ่อท่านเป็นใคร แล้วคุณก็จะได้ถวายสิ่งที่คู่ควรกับท่าน แล้วหลวงพ่อท่านเป็นใครล่ะครับ พระบูเฮียวถามซื่อๆ หากพระมหาบุญลงความเห็นว่าท่านเซ่อ อะไรกัน คุณอยู่ที่นี่มาตั้งเกือบปีแล้ว ยังไม่รู้หรือว่าหลวงพ่อท่านเป็นใคร แล้วหลวงพี่รู้หรือเปล่าครับ แทนคำตอบพระบูเฮียวกลับย้อนถาม ทำไมผมจะไม่รู้ กรุณาบอกผมเอาบุญเถอะครับ ตกลงผมจะบอกให้เอาบุญฟังให้ดีนะ ครับผมกำลังตั้งใจฟัง ตั้งใจอย่างเดียวไม่พอหรอกนะคุณ ถ้าจะให้ดีต้องกำหนดฟังหนอด้วย พระบัวเหียวจึงกำหนดฟังหนอตามคำแนะนำของพระมหาบุญผู้ซึ่งเฉลยว่า หลวงพ่อท่านเป็นพระสงฆ์เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าอะไรเล่าที่จะคู่ควรกับพระสงฆ์ คนฟังถูกถามอีก พระสงฆ์หรือครับ เอ พระสงฆ์คู่ควรกับอะไรหนอ ภิกษุหนุ่มมีท่าทีครุ่นคิดคิดอยู่ค่อนข้างนานจึงตอบ รู้แล้วนึกออกแล้วพระสงฆ์ก็ต้องคู่กับสีกาใช่ไหมครับหลวงพี่ แต่เอ ถ้าผมถวายสีกาหลวงพ่อก็ต้องอาบัตินะสิครับ แล้วอีกอย่างน้ำหน้าอย่างผมจะไปหาสีกาที่ไหนมาถวายท่าน พระบัวเหียวยั่ว เลอะเทอะใหญ่แล้วคุณบัวเหียว ธาตุไม่ปกติหรือยังไง หรือว่านอนไม่เต็มอิ่ม ผู้อาวุโสกว่าทักท้วงเพราะทนฟังไม่ไหว ไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ เอาละเอาละผมจะเฉลยให้คุณฟังเดี๋ยวนี้ จะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวฟังนะ หลวงพี่อย่าเลียนแบบหลวงพ่อสิครับ เลียนแบบยังไง ก็หลวงพี่พูดว่าเอาละเอาละนะครับคำคำนี้หลวงพ่อท่านผูกขาด พระบัวเหียวพาออกนอกเรื่องจนได้ นี่คุณบัวเหียวผมชักจะหมดความอดทนแล้วนะ หมดก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้นี่ครับเอ๊ะนี่หลวงพี่โกรธผมหรือ อย่านะครับเขาพูดกันว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าฉะนั้นจึงไม่ควรโกรธกำหนดสิครับหลวงพี่โกรธเนาะโกรธเนาะ พระมหาบุญเกิดความรู้สึกว่าไม่สามารถทนพูดคุยกับพระบัวเหียวต่อไปได้จึงลุกขึ้นเตรียมตัวกลับกุฏิของท่าน อ้าวหลวงพี่จะไปแล้วหรือครับยังพูดกันไม่ทันรู้เรื่องเลย เพราะอย่างนั้นน่ะสิผมถึงจะกลับผมจะจำใส่ใจไว้ว่าหากจะพูดกับใครก็ต้องดูคนที่พอจะพูดกันรู้เรื่องจะได้ไม่เสียเวลาและอารมณ์ ท่านประชด งั้นผมเลิกยั่วหลวงพี่แล้วจะได้พูดกันรู้เรื่องให้ผมแก้ตัวอีกครั้งนะครับ คนชอบยั่วยอมจำนน ก็ได้ ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้งครั้งเดียวเท่านั้นนะ เพราะผมเสียเวลามามากแล้ว ครับผมให้สัญญาหลวงพี่ตอบผมหน่อยสิครับว่าอะไรที่คู่ควรกับพระสงฆ์ ก็ดอกไม้ยังไงล่ะคุณไม่เห็นหรอกหรือเวลาที่เราบูชาพระรัตนตรัย เราจะใช้ธูปเทียนและดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ถึงแม้สิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องสมมุติ หากก็เป็นการสมมุติที่มีเหตุผล จากการอ่านคัมภีร์ทำให้ผมทราบว่าในครั้งพุทธกาลเขานิยมใช้ดอกไม้และของหอมเป็นเครื่องสักการะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างเช่น พระจุนทเถระผู้เป็นน้องชายของพระสารีบุตร เมื่อท่านจะเข้าเฝ้าพระตถาคต ก็จะสั่งช่างให้นำดอกไม้สดมาประดิษฐ์ตกแต่งอย่างสวยงาม คลุมด้วยตาข่ายที่บรรจงร้อยด้วยดอกมะลิ จากนั้นจึงนำไปถวายองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ขอประทานโทษนะครับหลวงพี่ คือผมอยากทราบว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์หมายถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ ถูกแล้วพระพุทธเจ้าทรงมีหลายพระนามเช่นพระสมณะโคดม พระบรมโลกเชษฐ์พระชินสี พระผู้พิชิตมารพระสัพพัญญูพระตถาคต ผมจำได้ไม่หมดหรอก ถ้าคุณอยากรู้วันหลังผมจะหาหนังสือมาให้ ขอบคุณครับนิมนต์เล่าเรื่องพระจุนทะเถระต่อเถอะครับ ตกลงเล่าต่อก็ได้ คืออยู่มาวันหนึ่งท่านก็นำดอกไม้ของหอมซึ่งตกแต่งแล้วอย่างประณีตสวยงามมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงตรัสบุพกรรม ซึ่งหมายถึงการกระทำแต่ครั้งอดีตของพระจุนทเถระ ในท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ว่า พระจุนทเถระมิใช่จะถวายดอกไม้ของหอมแด่พระพุทธเจ้าเฉพาะในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น ในอดีตชาติท่านก็ได้เคยถวายดอกไม้ของหอมแด่พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆมาแล้ว อานิสงส์แห่งการกระทำนั้นๆ ทำให้ท่านได้สวรรค์สมบัติเจ็ดสิบสี่ชาติ เป็นพระราชาสามร้อยชาติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดสิบห้าชาติ จากนั้น จึงมาเป็นพระจุนทะเถระ แต่อานิสงส์ที่ถวายดอกไม้แด่พระพุทธเจ้าในชาติที่เป็นพระจุนทะเถระ คงจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วคงไม่ต้องการสวรรค์สมบัติอีก แม้คุยกันมาตั้งนานคุณเพิ่งจะมาแสดงความฉลาดปราดเปรื่องตอนนี้นี่เองผมนึกว่าคุณไม่มีสิ่งนี้อยู่ในตัวซะอีก พระบัวเหียวไม่ทราบชัดว่าถูกชมหรือถูกตำหนิกันแน่จึงถาม ที่ผมพูดมานี้ถูกหรือเปล่าครับ ถูกสิ ผมถึงว่าคุณฉลาดไง จริงอย่างที่คุณว่าเมื่อพระจุนทเถระท่านได้โลกุตระสมบัติเสียแล้ว โลกิยะสมบัติก็หมดความหมาย เปรียบเหมือนซากสัตว์เน่าเหม็นย่อมเป็นอาหารอันโอชะของนกแร้ง หากเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนสำหรับพญาหงส์ พระมหาบุญเปรียบเทียบไม่ตรงประเด็นนักหากพระบัวเหียวผู้ซึ่งแน่ใจแล้วว่าท่านชมจึงชมตอบว่า โอ้โห ลุงพี่ก็คารมคมคายไม่เบาเหมือนกัน ตกลงคุณตัดสินใจได้หรือยังว่าจะถวายอะไรเป็นของขวัญวันเกิดหลวงพ่อท่าน คนถูกชมรู้สึกเขินจึงวกกลับมาพูดเรื่องเดิม ได้แล้วครับผมก็ต้องถวายดอกไม้สิครับแต่จะเป็นดอกอะไรนั้นต้องขออุบไว้ก่อนรับรองว่าไม่ใช่ดอกมะลิแน่เพราะผมไม่ชอบทำอะไรเหมือนคนอื่น ดีแล้วล่ะคุณแต่ก็หวังว่าคุณคงไม่อุตริเอาดอกอุตพิษมาถวายท่านนะ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะคุณมักจะทำอะไรแผลงๆอยู่เรื่อย รับรองครับ โทษใครจะไปทำ นอกเสียจากว่าสติฟันเฟือน ถ้าอย่างนั้นผมก็ขออนุโมทนาล่วงหน้า หลวงพ่อท่านเคร่งนะไม่เคยติดในลาภสักการะอันจะทำให้เสียความเป็นผู้ทรงศีล เวลาที่ท่านได้รับนิมนต์ไปงานวันเกิดพระด้วยกัน ท่านก็มักจะนำแจกันดอกไม้สดไปถวาย ในทัศนะของผมเห็นว่าดอกไม้สดทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นและยังเป็นอุปกรณ์สอนไตรลักษณ์ได้อีกด้วย ผมไม่เข้าใจครับหลวงพี่กรุณาขยายความหน่อยเถอะครับ ก็แสดงให้เห็นความไม่เที่ยงทนอยู่ได้และปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ อย่างที่พูดกันจนติดปากว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นยังไง อ๋องั้นผมก็เข้าใจแล้วล่ะครับคือดอกไม้เมื่อมันยังสดก็ดูสวยงาม ครั้นเหี่ยวเฉาโรยราก็หาความสวยงามไม่ได้เหมือนบุรุษและสตรี เมื่ออยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวก็ดูสดชื่นเปล่งปลั่งครั้นพอแก่เฒ่าก็เหี่ยวเฉาดุจเดียวกับดอกไม้แสดงให้เห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขารเพราะฉะนั้นบุคคลจึงไม่ควรยึดติดถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็คงใช่เอาเถอะคุยกันนานแล้วผมเห็นจะต้องกลับไปปฏิบัติที่กุฏิของผมละ พระมหาบุญกลับไปแล้วพระโบเหียวจึงเริ่มปฏิบัติบ้าง วันอาทิตย์แรมสิบค่ำเดือนแปดเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกา ขณะที่นายสมชายกำลังไขกุญแจประตูด้านหลังของกุฏิ ก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาสมชายใช่ไหมหลวงพ่ออยู่หรือเปล่า เมื่อชายหนุ่มเหลียวหลังไปดูก็พบว่าเป็นคหบดีมากับภรรยาและบุตรชายทั้งสามแต่ละคนสวมชุดขาวราวกับจะมาเข้ากรรมฐานเขายกมือไหว้สองสามีภรรยาขณะที่เด็กหนุ่มสามคนยกมือไหว้เขา ทำไมมาเสียดึกเลยเชียวครับ ชายหนุ่มถาม มาแต่วันเกรงจะไม่พบหลวงพ่อได้ข่าวว่าท่านรับนิมนต์ไปข้างนอกแทบทุกวันจริงหรือเปล่า ครับบางทีคนก็นิมนต์ไปในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เขาหมายถึงนายแพทย์สมเจตนาที่หลอกนิมนต์ท่านไปเปิดป้ายสำนักโสเภณี ต่อไปนี้ท่านบอกถ้าใครมานิมนต์ท่านจะต้องสอบถามก่อนว่างานอะไรและท่านก็จะพิจารณาว่าสมควรไปหรือไม่เพราะงานท่านมากขึ้นทุกวันแค่รับแขกอยู่ที่กุฏิก็รับไม่หวาดไม่ไหว นี่แหละเหตุผลที่ผมไม่มาตอนกลางวันก็เพราะไม่อยากรอคิวด้วย เลยเสี่ยงมาตอนกลางคืนคิดว่ายังไงยังไงก็ต้องพบท่าน ฤดูนี้เป็นฤดูเข้าพรรษาโอกาสที่ท่านจะไปค้างแรมที่อื่นก็ไม่มีนอกเสียจากว่าจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เชิญข้างในดีกว่าครับ เขาเชิญคหบดีและครอบครัวเพราะยืนคุยกันข้างนอกมานาน เข้ามาแล้วชายหนุ่มจึงจัดการเปิดไฟภายในกุฏินำเครื่องดื่มร้อนมาบริการแขกเสร็จแล้วจึงขึ้นไปกราบเรียนท่านพระครู ลงไปบอกเขาว่า อีกหนึ่งชั่วโมงฉันจะลงไป ท่านเจ้าของกุฏิบอกเขาโดยไม่ละสายตาจากงานที่ทำประเดี๋ยวเขาจะไม่กลับดึกเกินไปหรือครับ ชายหนุ่มแสดงความห่วงใย ดึกแน่ละเธอเพราะฉันต้องการให้เขากลับหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เพราะถ้าไปก่อนเที่ยงคืน จะต้องตายหมดทั้งครอบครัว เอาล่ะเธอลงไปบอกเขาก็แล้วกันว่า ฉันสั่งให้ปฏิบัติกรรมฐาน หนึ่งชั่วโมง แล้วหลวงพ่อจะให้ผมบอกเขาหรือเปล่าครับว่าหากกลับไปก่อนเที่ยงคืนจะต้องตายทั้งครอบครัว หากเขาถามก็บอกไปตามนี้ ครับ เมื่อชายหนุ่มลงมาแจ้งให้คนทั้งห้าทราบพวกเขาก็ไม่ได้ซักถามอะไร ต่างพากันปฏิบัติกรรมฐานตามที่ท่านสั่ง นายสมชายรู้สึกแปลกใจด้วยคิดว่าอย่างไรเสียก็จะต้องถูกซักถาม ชายหนุ่มไม่รู้ดอกว่า ผู้เข้าถึงธรรมย่อมเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาท่านพระครูจึงลงรับแขกรอบดึก อันเป็นรอบที่ไม่มีในตาราง โชคยังดีที่คนจัดตารางหลับปุ๋ยไปนานแล้ว มิฉะนั้นก็คงมีเรื่องมีราวให้ท่านเจ้าของกุฏิต้องรับรู้อีก กราบท่านพระครูแล้วหนุ่มต้อมจึงเอ่ยขึ้นว่า หลวงตาสบายดีหรือครับผมรู้สึกว่าหลวงตาสู้ไป คงจะงานหนักมากใช่ไหมครับ แต่หลวงตาชินกับมันแล้วล่ะหนู ชีวิตนี้หาความสุขสบายไม่ได้เลย หลวงตาเกิดมาใช้กรรมนะ ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด ภิกษุวัยห้าสิบเศษตอบ แล้วอีกนานไหมครับถึงจะหมด หนุ่มต่อถามบ้าง ยังตอบไม่ได้หรอกหนู หลวงตาก็อยากจะใช้ให้มันหมดหมด แต่กรรมของหลวงตามีมากเหลือเกิน ทยอยกันมาให้ชดใช้อยู่เรื่อยๆ เมื่อปลายเดือนกุมภาก็ใช้หนี้ที่ไปหักขานก หลวงตาเลยมีอันต้องตกบันได ขาหัก ไปไหนมาไหนไม่ได้ อยู่เดือนเต็มๆ ช่วงนั้นก็มีอาจารย์จากเชียงใหม่มาใช้กรรมที่นี่เหมือนกัน เพิ่งกลับไปก่อนเข้าพรรษาไม่กี่วัน ตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดกู่คำ ท่านหมายถึงอาจารย์ชิดผู้ซึ่งเปลี่ยนใจขอกลับไปบวชอยู่วัดใกล้บ้าน หลังจากทราบว่าอีกสามปีภรรยาจะตายจาก สนทนาปราศัยกันพอสมควรแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงถามจุดประสงค์ของการมา คหบดีตอบว่า ผมพาครอบครัวมาทำบุญครับ คราวก่อนผมถวายปัจจัย แต่หลวงพ่อไม่ยอมรับ เพราะเงินที่ได้มาไม่บริสุทธิ์ แต่คราวนี้เรามีปัจจัยที่บริสุทธิ์มาถวายครับ ไปได้มาจากไหนหรือ ถามอย่างไม่ยินดียินร้าย ตามวิสัยของสมณะ ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ นายต่อเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดผม พอถูกเขาก็เสนอแนะว่าน่าจะถวายหลวงพ่อครึ่งหนึ่ง คนอื่นๆพลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วย ผมจึงนำมาถวายหลวงพ่อ สองแสนห้าหมื่น บาทครับ บิดาของนายต่อกราบเรียนท่านพระครู เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง นึกย้อนไปถึงเสียงที่ได้ยินในวันอธิษฐานจิตช่วยนายสมชาย จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลาสิบห้าวันพอดี อาตมาขออนุโมทนา ในกุศลจิตที่โยมและครอบครัวได้ร่วมใจกันมาบำเพ็ญบุญในครั้งนี้ ว่าแต่ว่าเงินจำนวนนี้โยมระบุลงไปหรือเปล่าว่าจะให้อาตมานำไปใช้ทำอะไร ไม่ได้ระบุค่ะ แล้วแต่หลวงพ่อจะนำไปใช้อะไรก็ได้ พวกเราขอถวายเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของหลวงพ่อค่ะ นางกิมเองกราบเรียน ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็จะขออนุญาตนำเงินจำนวนนี้ไปใช้ในการอนุเคราะห์คนที่เขามีบุญคุณกับอาตมา เขากำลังต้องการเงินจำนวนห้าหมื่นบาท ส่วนที่เหลืออีกสองแสนอาตมาจะเก็บไว้เป็นกองทุนสร้างหอประชุมเพื่อให้ญาติโยมใช้เป็นที่ปฏิบัติกรรมฐาน เคยมีเศรษฐีสี่คนเข้ามาพบกันที่นี่โดยบังเอิญ และก็มีจุดประสงค์เดียวกัน คือจะมาสร้างหอประชุมถวายวัดนี้ เสร็จแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบ เกิดเปลี่ยนใจไม่สร้างแล้ว ท่านหมายถึงเศรษฐีสี่คนที่ตั้งสมญาว่า จตุรชัย แบบนี้ก็บาปสิครับหลวงตารับปากกับพระแล้วมากลับคำ หนุ่มติ่งว่า ก็ไม่เชิงกลับคำหรอกหนู แต่มันมีเหตุปัจจัยอื่นมาทำให้เขาลืม อาจจะมัวยุ่งอยู่กับเรื่องธุรกิจการค้า ท่านพระครูพูดปกป้องคนทั้งสี่ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงสนทนาอยู่กับคหบดีและครอบครัวจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาจึงอนุญาตให้พวกเขากลับ วันนี้ดึกหน่อยนะ เอาละ แล้วโยมก็จะรู้เองว่าเหตุใด อาตมา จึงหน่วงเหนี่ยวโยมไว้ ไม่ให้ไปก่อนเที่ยงคืน คหบดีและครอบครัวลุกออกไปแล้วท่านพระครูจึงมอบเงินให้นายสมชายห้าหมื่นบาทตามสัญญาที่เคยให้ไว้ ชายหนุ่มกราบท่านสามครั้งด้วยความซาบซึ้งอดไม่ได้ที่จะเปรียบเปรยว่า หลานสะใภ้หลวงพ่อถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อรองเท้ามาถวายแค่แปดสิบบาทนี่เขาเป็นคนอื่นกลับถวายตั้งครึ่ง เขาหมายถึงตั้งครึ่งของห้าแสนท่านพระครูจำต้องพูดปกป้องภรรยาของหลานชายว่า มันไม่เหมือนกันหรอกนะสมชาย รายนั้นเขาจน แต่รายนี้เขามีเป็นร้อยร้อยล้าน ท่านไม่ได้พูดต่อถึงที่มาของเงินเหล่านั้น คนชั่วที่กลับตัวเป็นคนดีสมควรได้รับการสรรเสริญ ทว่าคนดีที่กลับกลายเป็นคนชั่วนี่สิน่าตำหนินัก เมื่อคหบดีขับรถพาครอบครัวมาถึงทางแยกเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็พบรถตำรวจทางหลวงเปิดไฟฉุกเฉินอยู่กลางถนน รถหลายคันต้องจอดรอ นายต้อมอาสาลงไปสืบดูได้ความว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถบรรทุก คนที่อยู่ในรถเป็นผู้ชายสี่คนผู้หญิงหนึ่งคนพากันเสียชีวิตทั้งหมด คนทั้งห้ามีความรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็รู้เดี๋ยวนั้นว่า เหตุใดท่านพระครูจึงให้พวกเขาออกจากวัดหลังเที่ยงคืนไปแล้ว